ไปอีกแล้วไปอีกแล้วอาบน้ำยังไม่เสร็จ อาบน้ำยังไม่เสร็จอ้วนอย่าอย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้โอ้ย โอ้ยเอาละค่ะ
ตีคนก่อนดิ
เอาไม้เรียวมาตีคนก่อนเลยพ่อ
ทำไมดื้อ
เอาไม้เรียวมาตีคนเลยทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ยโอ้ยดูค่ะ
ไปอาบน้ำแล้วมากลิ้งดินทำไมเนี่ยไหนมานี่สิ
ตีเลยตีเลย
มาคนไม่เลี้ยวตรงนี้แหละมา
ตีเลยตีเลย
มานี่แล้วมาตีก้นก่อน
<laughs> เอื้อ
อืม อืม
เอื้อพ่อตีแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ
มามานี่เลยมาไปเถอะ
ตีเลยตีเลยคนไม่อาบน้ำวิ่งหนีออกมาทำไมไม่อาบน้ำเนี่ยทำไมไม่อาบน้ำวิ่งไปไหนอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยมาก่อนมาก่อน
เยอะเยอะ
ไปแล้วค่ะ
พี่นะไปเถอะไม่เลี้ยวตีก่อน
พ่อตีเลยพ่อตีเลย
ไม่เลี้ยวตีก่อน
พ่อตีเลย พ่อตีเลยพ่อตีเลยพ่อตีเลย
เลี้ยวตี อะไรทำไม ทำไมไม่อาบน้ำนะ
ทำไมไม่อาบน้ำเนี่ย
เอ้า
อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
เรียกเราไปเถอะไม่ตามเนี่ย หนีไปไหนเนี่ย
หนีไปล่อหาพี่บัวแล้วค่ะ
มาเนี่ยมาอาบน้ำก่อนมาเนี่ยไปไหนน่ะ
ตีเลยตีเลย
เนี่ยไหน
เด็กดื้อคนนี้ไม่อาบน้ำเด็กดื้อไม่อาบน้ำ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อากาศหนาวแล้วดูดูหลบไปทางนู้นนะพ่อ
ฮะ
ดูดูดู
ไหนเนี่ย ฮะ
มาอาบน้ำเลย
เฮ้ย
อย่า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 
ไอ้นี่นะอยู่ไหน
มาเลยมาเลยนาอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
อืมเดี๋ยวเราไปดีนะ
พ่อตีเลยพ่อตีเลยไม่อาบน้ำ
ทำไมดื้อแท้มาอาบน้ำก่อนนี่เลย
อาบน้ำเร็วๆโอ้ยนอ
มานี่มามาอาบน้ำก่อนเร็ว
กว่าจะอาบน้ำเสร็จนะคะแต่ละวันก็จะ โอ้ยวิ่งสามรอบสนามก่อนนะคะ
เอ๊ะหนาวบ่ลูก
จึงจะอาบน้ำเสร็จนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ
มานี่เร็ว
ลมแรงนะคะก็เลยต้องรีบอาบน้ำให้น้องตั้งแต่กลางวัน เอ่อเย็นๆจะได้ไม่หนาวมากนะคะ
นี่
ออกกำลังกายกับพ่อแล้วเหนื่อย
ไหนนั่นเนี่ยดีเฮ้ยยีแล้ว อ่าไม่เสร็จก่อนลูก
ออกกำลังกายกับพ่อยามเช้าเอ้ยยามเย็นเหนื่อยนะคะ อาบน้ำยังไม่เสร็จยังไม่ได้ถูแข้งถูขาเลยเป็นสาวแล้วโอ้
อาปากก่อนเลยพ่อล้างปากให้ก่อน
อาบน้ำยังไม่ทันเสร็จจะวิ่งหนีพ่อแล้วโอ้
ไปไหนเนี่ย นี่เห็นไหมเอ๊ะเอ๊ะไม่เดียวไม่เดียวไม่เดียว
ไม่ต้องแม่ไม่ช่วยหรอกคนไม่อาบน้ำอาบน้ำก่อนอาบน้ำสวย
ทำไมดื้อแท้นี่เอ๊ะ ดื้อแท้เอ
<laughs>
อกินน้ำก่อนนะ
ตีเลยตีเลย อืมมือพี่บัวอยากเล่นพี่บัวก็อยากเล่น โอ้โห
ทำไมดื้อแท้เนี่ยฮะ
ดื้อดื้อดื้อ
อืมอยากคนดื้อนี่
อืม
นี่นะครับกว่าจะอาบน้ำให้ได้ก็วิ่งนะครับหนาว
<laughs> เฮ้ย ลูกๆท่านใดเป็นอย่างนี้บ้างคะกว่าจะอาบน้ำเสร็จนะคะวิ่งรอบบ้านเลย โอ้ยลูกบ้านนี้ขี้เกียจอาบน้ำแล้วนะคะ
ตื่นยังเนี่ย อืม
ที่กินน้ำเยอะเพราะว่า
เหนื่อย
เหนื่อยนะคะ
เพิ่งไปนะยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะ อย่าพึ่งนะวู้หนู คุณปู่ตัดอ้อยมาให้หนูแล้วลูก ไปดูชิคุณปู่ตัดอะไรมาให้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตาม
คุณปู่ตัดอะไรมาให้ เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง ยังไม่ได้แคะขี้ตาเลย
เออ
โอ้ โอ้ยหนอหนอ
อะไร
ยังไม่ได้แคะขี้ตาเลยเพราะยังอาบน้ำไม่เสร็จน้ำยังไม่ได้ปิดเลย โอ๊ยตายแล้ว พี่บัวก็จะงงๆนะคะ
มีพ่อแล้วอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวลื่นลื่นลื่น
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งกลับไปกลับมาแล้วมาอาบน้ำก่อนอ้วนมา
ไหน พ่อก่อนมานี่เร็ว มานี่เลย
โอ้ออนพี่บัวแล้วออนพี่บัวแล้ว อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนอูหนูหนูหนูคุณปู่ได้อะไรมาให้กินแล้วนุ่น โอ้คุณปู่ไปตัดอ้อยมาให้นะคะ วันนี้ ไปไหนไปไหนอ้อมไปไหนแล้วนั่นอุ้ยอุ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน
นี่ไปไหนเนี่ย
หนีไปไหนหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว
นะฮะ ฮะ
เอาละค่ะ
นะก็รออาบน้ำก่อนอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
ยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย
อยู่มาเรียวนี่แหละไหน
โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนมาอาบน้ำก่อน โอ้ยเอา วิ่งเหนื่อยก็ไปยืนกินน้ำเองเลยเอา เอา เอาฉลาดขนาดไหนคิดเอา
อาบน้ำให้ลูกน้องพลอยก่อน
เอา เอา เอาไม่ให้แม่เล่นด้วยมาหาแม่แม่เร็วมาหาแม่แม่เร็ว
ไปไหนอ่ะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนอาบน้ำยังไม่เสร็จ
ไอเด็กดื้อเนี่ย
พ่อไปจับฝั่งโน้นพ่อไปจับฝั่งโน้น นู่นค่ะจะวิ่งไปหาพี่รีซอร์แล้วทีนี้ เจอเจอเจ้าถิ่นนะคะตัวขาวๆว้ายแม่แม่แม่โอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดนมพี่บัวก่อนหมูใต้ท้องพี่บัวก่อนกลัวความผิด หมูใต้ท้องกลัวความผิด โอ้ย ว้าย พ่อพ่อมาตีเลยพ่อพ่อ
พอแล้วพอแล้วมาเรียนเร็วมาเร็วโอ้พอแล้วโอ้ย
มาตีคนเลย โอ้
ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยนอจะอาบน้ำเสร็จดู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 อ้าวเฮ้ยอาบน้ำก่อน โอ้ เอาละเด้อ
จ๊ะเอจับได้แล้ว
จับได้แล้ว
มา เร็ว
จับได้แล
ได้แล
้ว
้
ไอ
ว
เออ อะไร ทำอะไรนั่นทำอะไรนั่น โอ้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นพ่อไม่เห็นพ่อไม่เห็นล้มลงไปแล้วไม่เห็น
เอา
อ่านั่นไงอ่าอ้าว
นี่นะครับเด็กดื้อ
เด็กดื้อนะคะดูค่ะ
อาบน้ำยังไม่เสร็จเนี่ยมันวิ่งหนีมันกลิ้งดินนะครับ
วิ่งหนีมากลิ้งดินกลัวพ่อจับนะคะ
มานี่เลยพ่อเลี้ยวไม่เลี้ยว
ไม่อยากให้พ่อจับ นี่คือไม่อยากให้พ่อจับนะคะก็เลยกลิ้งดิน
มายืนแล้วมานี่แล้วมานี่เร็ว
รู้ว่าถ้ากลิ้งดินแล้วพ่อจะไม่จับนะคะดูค่ะ ความฉลาดของเด็กอ้วนนะคะพี่ๆค่ะ โอ้โห
เอ๊มาพอแล้วพอแล้ว
แน่เล่นดินแล
เอ้
ว
๊
เล่นแล้วทีนี้เล่นแล
เออ้
ว
อ่า
บ้านพี่บัวนะเนี่ย บ้านพี่บัวนะเนี่ย
เนี่ยอุ้ยเจอแซวด้วยอุ้ยไอ้นี่ มาอาบน้ำมาเร็ว
<laughs>
เยอะมา โอ้ยเอ้ยเอ้ยอาบน้ำก่อนนะลูกมาเร็ว
ปาปาปาอาบน้ำอู้ยอาบน้ำสวยๆวิ่งมาเล่นดินทำไมเนี่ยอู้ ไม่มีใครเขาอยากรักนะคนเล่นดินเนี่ย โอ้ยเนาะ ปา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  อาบน้ำสวยลูกอาบน้ำสวยค่ะ อ่าอ่าอาบน้ำสวยๆลูกโอ้ยเนาะ ให้พี่ๆทายนะคะว่าจะอาบน้ำกันเสร็จประมาณกี่โมงนะคะ ไหนไปอีกแล้วไปอีกแล้วอาบน้ำยังไม่เสร็จ อาบน้ำยังไม่เสร็จอ้วนอย่าอย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ยเอาละค่ะ
ตีคนก่อนดิ
เอาไม้เรียวมาตีคนก่อนเลยพ่อเอาไม้เรียวมาตีคนเลยทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ยโอ้ยดูค่ะ
ไปอาบน้ำแล้วมากลิ้งดินทำไมเนี่ยไหนมานี่สิ
ตีเลยตีเลย
มารุ่นมาเดียวตรงนี้แหละมา
ตีเลยตีเลย
มานี่แล้วมาตีก้นก่อน
<laughs>
อืม
เอื้อ
อืม
เอื้อพ่อตีแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ
มามานี่เลยมานี่มานี่ก่อน
<laughs> โอ
ไปอาบน้ำเล้ ย
ยมันจะเสร็จสักทีโอ้ดูดูดูโรคขาอ่อนโรคขาอ่อนกำเริบโรคขาอ่อนกำเริบโอ้ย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 
นี่ มาอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำเลยดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้
ไปอาบน้ำเลยเออ
ว ไปเลย ห้องน้ำยังอาบไม่เสร็จเลยไปอาบน้ำอยู่ห้องน้ำหนูเลยอ่ะเอาโอ้ดูเขาไม่ให้พ่อจับเขาไม่ให้พ่อจับ
แกล้งแกล้งนะแกล้งว่าจะไปอาบน้ำแต่ไม่อาบนะครับ
อืม ป้าป้าอาบน้ำไปไปพ่ออาบน้ำพาอาบน้ำไปจะเย็นแล้วเดี๋ยวลูกจะหนาวไป
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนอเอาละเด้อค่ะ จะให้พูดว่ายังไงดีคะ เดี๋ยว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 
เออพอแล้ว
อ่าอ่าอ่าไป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 อาบน้ำอาบน้ำ
พอแล้วพอแล้ว เอาเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยนอจังเมนคักโอ้ยโอ้ย พี่พี่ขาคลิปนี้นะคะคือ โอ้ยคือกะจะตั้งใจถ่ายเอ่อให้พี่ๆได้ชมเนาะเด็กน้อยอาบน้ำยามเย็นๆนะคะบรรยากาศเย็น
ได้ได้หนีไม่อยากอาบน้ำนะครับ
ที่ไหนได้วิ่งหนีนะคะอลหวานตามจับเลยนะคะ น้องพลอยวิ่งหนีนะคะไม่ให้จับอาบน้ำเลยวันนี้ โอ้ยอยากแกล้งพ่อแม่แบบนี้นะลูกคุณพ่อหนูจะผอมแล้วนั่น <laughs> อืม อาบน้ำใหม่สะอาดสะอาดสวยๆอ่ะ กว่าจะอาบอาบน้ำเสร็จนะคะต้องชาร์จแบตประมาณหนึ่ง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> ในการอาบน้ำอย่างเดียวนะคะในการอาบน้ำอย่างเดียว ไปอีกแล้วไปไหนไปไหนไปไหนไปอีกแล้ว โอ้ เอาละค่ะ ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะ ยังอาบน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยหนอ กลัวพี่บัวจะหนีนะคะดู กลัวพ่อจะจับ ดูค่ะ นานไง
มามามาตัวเร็วมา
ไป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  อาบเอาแค่นั้นแหละไป คนดื้อแรงแล้ว โอ้ย จะแม่นคักเว้ย อะ ดื้อมากเลย รักพี่บัวดีกว่า รักพี่บัวก่อน รักพี่บัวก่อนนะ อ่า พี่บัวก็ กินอย่างสบายใจเลยนะคะ ต้นอ้อยหวานๆกรอบๆ พี่บัวขาวเป็นช้างพลายนะคะ หนุ่มหล่อวัยสิบห้าปี ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ แต่เด็กอ้วนนี่ค่อนข้างจะรักพี่บัวขาวมากๆ และพี่บัวค่อนข้างที่จะรักน้องมากๆเลยนะคะ ท่าอะไรอีกนั่น ท่าอะไรอีกอย่างนี้นี่ ฮะ ท่าอะไรอีกนี่ เป็นอะไรอีก <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน โอ้ยหนอ อ่ะ อืม เอาเลยลูก อืม นอนดีกว่าแม่ ไม่รู้จะทำอะไรนอนเลย อาบน้ำเสร็จก็มานอนเลย อืม เอาละเด้อค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง อืม อ่ะ แกล้งเป็นลมแป๊บ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อจับไปตี แกล้งเป็นลมแป๊บ อืม นอนต่อ เทื่อง เอา อืม อืม โอเค ตามสบายเลยลูก อืม นี่ก็ตามอายุตามวัยของเขานะคะ พี่ๆขา อ้าว เต็มที่เลยลูก โอเคค่ะ โอเคค่ะ แม่ แม่ไม่พาอาบน้ำแล้วค่ะ แม่หยุดพาอาบน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็จะให้นอนแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ อยากเล่นดินค่ะ อยากเล่นดิน ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกัน โอ้ย ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะ
เนี่ยเขาข้างนอกดิ
ว้าว พ่อได้อะไรอ่ะ
จ้าก่อนเร็ ว จ้าก่อนเร็ว
พ่อได้อะไรอ่ะ
จ้าก่อน
ไอ้ยะ
จ้าก่อนเสียงมันมาด้วย ไม่เอาเอาไม่หวานเสียง
เอ้าเสียงหวานๆยังไง โอ้โห
ไม่เอาไม่สวยไม่สวยเดี๋ยวก่อน ไม่เอาไม่สวยเดี๋ยว
โอ้โห
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
อ้าวมามัมมามัมมามัม โอ้โห
เอ
เก่งมากอ่าโอ้โอ้ตกตก กล้วยนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ จะได้มีแรงมุดดินต่อ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ ช่วยๆดันๆช่องน้อยๆของเด็กดื้อหน่อยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ ท่านใดอยากให้น้องพลอยวาดภาพให้ก็ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ